ขอถ่ายหน่อยนะครับ
เอาเลยค่ะตามสบายเลยจ้า
ปลานะ ใส่น้ำปลาร้าเอาเทไปเลย โอ้ อืมไข่แมงดาไข่ปูเนี่ย
คนเนี่ยเนี่ยเขาลายมือตาลายมือ
ยัดเข้าไปครับ
ที่ลงธรรมดาเลยลง
สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับน้าอุ๋ยกระเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ แถวเทศบาลบางทรายนะ เรา มากลับมาชิมยำ แซ่บซิ่งนะครับแซ่บซิ่งนะครับของเจ๊ฝนนะ สายแซ่บ นะครับ เดี๋ยวมาชิมยำของเจ๊ฝนอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ครั้งที่แล้วก็มาแล้วติดใจรอบนี้น้าอุ๋ยขอมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
เอาเลยค่ะตามสบายเลยจ้า
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับของเจ๊ฝนนะครับ โอ้ฝน ก็จะมีคนจัดเตรียมนะครับ โอ้ ไข่ปลาหมึก
ต่อหนึ่งกล่องค่ะขวดใหญ่จะเป็นของยกรถค่ะไซส์รอง ลงมาจะเป็นขวดยิบย่อยค่ะ ขอฝั่งนู้นนะคะ ตรงนี้ขอจัดของนะคะ
เอามาครับ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมยำแซ่บซิ่งนะครับของเจ๊ฝนนะอันนี้เป็นแบบสูตรปลาร้านะ ใส่น้ำปลาร้าเอาเทไปเลย โอ้ จริงๆเราให้ให้เขายำได้นะแต่ว่า เราแยกมาแล้วกัน โอ้สีสวย สีสันน่ารับประทาน
กินเลย
คลุกเคล้าหน่อยไหม คลุกเคล้าหน่อยไหมของเขาจะมีอันนี้เป็นชุดอะไรนะ ยำยกร้านนะแต่เป็นปลาร้า
ยกร้าน
มีแซลมอนนะครับมีไข่ปลาหมึกไข่แมงดาไข่ปูนะไข่แดง มีปูม้าด้วยนะ หอยแครง นะมีหอยแครงถ้าคนคนหน่อย มันจะมีหอยแครงนะ มีกุ้งสด นะครับกุ้งสด
พูด
นี่เออข้าวโพด <laughs> แล้วก็มีไข่แดงมากเลย
กุ้ง
อืมกุ้ง
มันไม่มีช้อนแบบนั้นนะ
<laughs>
กินยากเพราะ
อ่ะโอเคตอนนี้เรา จะลองชิมแล้ว
กินอะไร
อืมเอาเอาไหนเลย นี่อะไร อุ้ย ไม่ทัน
คือไข่ปลาหมึก
<laughs> ไข่ปลาหมึกนะรสชาติเหมือนเดิมไหม ยังแซ่บเหมือนเดิมนะ เป็นการกินยำบรรยากาศ ใกล้ทะเล
พี่ม่อน
หมด
นี่พี่ม่อนนะ
ดูสิมันจะรสชาติจะดีไหมโอ้ อืม
อืม
มันแบบไหน
อืมอร่อย
นุ่ม
มาก
อร่อยมากนะ โอ้โห เห็นน้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลแล้ว ไข่ไข่แมงดาปะ
อืมอร่อย
เป็นไข่แมงดานะ อืม
บอกแล้วนะบอกกับชนกับยังไงไม่รู้เอาอย่างทีมเขาไปหามาดู
อุ้ยกระเด็นหมดเลย
ว่าว่าไปมาสองโมงกว่าโทร
นี่ยำแซ่บซิ่งนะครับร้าน
สายไม่รับสายเลย
โอ้ ร้านเจ๊ฝนนี่น้าหวีใส่ปลาหมึกนะ มีไข่ปลาหมึก
ใครโทรบอก
ไข่แมงดานะครับ
แล้วเราเราโทรไปหาไม่เป็นไร
อืม รสชาติเหมือนเดิม
ได้มกรา
อืม ไข่
เดือน เดือนหนึ่ง
คือแบบว่า
เดือนหนึ่ง
ตักไงก็โดนไข่เพราะว่ามันจะมีไข่แมงดาไหม
อะไร
นะ ไข่แมงดา
บอกเขาด้วยบอกเขาใส่ด้วย
นี่ไข่แมงดาไข่ปูเนี่ย
คนเนี่ยเนี่ยเขาลายมือตาลายมือ
เอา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 พักกี่องค์
ยัดเข้าไปครับ
ที่ลงธรรมดาเนี่ยลง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ทำอะไร
อืม
เอ๊ะ วันพระที่แปดเนี่ย
อืมอร่อยมาก
ไปเชิญเข้า
ดู
บอก
ไข่นะ
ไข่แดงให้เป็นลูกๆนะ
เขาไม่ได้ตัดเลยนะ
ไม่มีผ่าร้านนี้
ปกติผ่าอยู่วันนี้ไม่ผ่า
อืม
วันอะไรอ่ะวันอะไร
ยัดเข้าไป ยัดได้ไหม <laughs> อืม อืม
แต่เฮียหรือมึง เพราะว่า เราไม่รู้มาการไม่รู้อะไรอะไรอ่ะ
จับ
แต่คนที่หมาเหมือนการเขารู้เองอะไรเขาได้บอกได้ใช่ไหม
หอยแครงนะ หอยแครงกุ้งกุ้ง น้ำราด ราดน้ำเลย
หลังเขามารู้
สองตัวนะ
ไปแล้วไม่เข้ามา
อร่อยมาก นี่อะไร
ก็เนี่ยอยู่แถวหน้าศาล
อ๋อไข่ปลาหมึก เนี่ย
รอจำ
แล้วนะ แม่
สาย สายบ้านป้าแจ๋วไม่ได้บอกสายจะ
เดี๋ยวเข้าไปครับ
ไม่ได้บอกใครเลยไม่มีหนูเลยไม่มีใครบอก
อืม ครับ
แค่นั้นแล้วใครรู้เรื่อง ว่าเอาอยู่เนี่ย
เก็บกล้วยปลา
มันไม่ยอมบอกเลย
เดี๋ยวขอ
เพราะเบอร์โทรศัพท์มันมีก็ไม่เคยบอก
อ่าปีนี้ก็แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้นักวิ่งเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตกิน ยำต่อกับบรรยากาศ ทะเลทะเล นะ
รู้ดีนี่ว่า
จะทำกันนะ สักครั้ง
สะพานลูกลงมาสะพานลูกสะพาน ลงมาทางเออลงมาที่สะพาน
หน้าสาว
ง่วงแล้ว
เอง